สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาทดสอบอุปกรณ์ในการหาปลาอันใหม่ของเรานะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาลงไปประกอบก่อนคอยเบิ่งมันจะลอยได้บ่ก็ประดิษฐ์กันอยู่กับพานมุมนะครับ ว่างนะครับ ก็เลยจัดการนะครับก็เป็น เอ่อคือเรือบันไดนี่แหละเป็นเรือทุ่นเนาะก็ต้องให้เครดิตกับเอ่อช่างละหน้าไม้ยิงปลานะครับ เพื่อนเป็นคนคิดค้นนะก็บอกว่าบ่หวงผมก็เลยเอามาเลียนแบบลองดูแต่บ่รู้ว่าสิลอยได้บ่นะครับจังใดก็ฝากช่างละนะครับให้เครดิตเพื่อนนะครับขึ้นชื่อไว้ตรงนี้ใครสนใจก็ไปติดต่อครับมีหน้าไม้ยิงปลาขายพร้อมเด้อพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งของเฮาสิลอยได้บ่ <laughs> ประกอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรือทุ่นของเรานะครับ เลียนแบบพี่ช่างละนะครับ คอยดูว่าสิขึ้นได้บ่บันไดสามเมตรนะครับ นี่ กางไว้ เดี๋ยวไปลองขึ้นกันพี่น้องผมนี่แหละสิลอง <laughs> ให้ผ่านภูมิเบิ่งอยู่ข้างล่างเขาจะพายไปตรงพูนะครับผู้ใดมันสิลอยได้บ่มันสิง่วยตั้มบ่เดี๋ยวไปลุ้นกันไป
ตอนนี้ทำการแสดงครับผม สามสองหนึ่งไป ว้า
เดี๋ยวลองขึ้นบันไดดูก่อนพี่น้อง มันจะง่วยบ่ เสียงอะไร ยังไง หัวหน้า
ผ่าน
ผ่านที
สุดยอดสุดยอดผ่านผ่าน
อู้แต่ย่านเลยวะ
สั้นบ่ล่ะ
ผมนี่แหละสั้นนะ
<laughs>
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แก้ว
โอ้โห
อู้ แต่ย่านวะ
ลมดี เป็นแต่เย็นใช่ไหม
ฮะ
เป็นแต่เย็นดีแท้บน
ลองมาครับ
บ่ครับ
มาลองครับมาลอง
อย่าบ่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 ลองดอกครับตามสบายผมเป็นโรคหัวใจครับ ย่าน <laughs>
เป็นไงครับ
โอ้เต้นทางเทิงก็ได้เลยนะเนาะ เออคือคือคือ โอ้ ดูนะ ดูนะ บู โอเคผ่านเลย โยกแข็งๆดู เออ
ยกให้บันไดหักดิครับ
บ่ฮักบ่ฮัก เออ
มันบุชินเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
มัน
เที่ยงตรง
เป็นตาย่านวะ
ย่านจี
<laughs> โอ้สูง
สูงวะ เอาคิดว่าต่ำอยู่เด้อครับมันนิ่งปานนี้อ่ะ
เอามาคืนเมืองถอดรองเท้าไหม
เออ เออ
เอาเร็ว
เออ โอ้มาแล้ว
โอ้โหท่าอยู่เดี๋ยวนี้มันตื้นครับ เดี๋ยว ผ่านอยู่พี่น้อง <laughs> ขึ้นได้อยู่นะครับเนี่ย โอ้งานมั่วก็ลอยได้ว่ะเดี๋ยวฟาดภูมิอยู่แต่บอลมาขึ้นบ่มานะครับเราจะเอาล่องไปพูดลองเบิ่งนะครับ ว่าชีโอเคบ่ คัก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  เราลองพายลงไปม่องลึกๆเพื่อจะทดสอบยิงปลาดูก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้จิ๋วเลยผม ไม้ก็เอาวางไว้ซื่อๆเลยพี่น้องเราจะเข้าไปในในนั้นน่ะ โอ้ลูกคอกผม หมูบักใหญ่วะ นี่ครับเผื่อมีปลานิลขึ้นในนี้พี่น้อง เราก็จะลองดูเนาะ มัดไว้ก่อน ย่านไม้พายหลุดกลับมาได้เลยผม เหลือทุ่นเหลือทุ่น บ่มีฮอดสมอด้วยพี่น้องตอนเนี้ยเราจะปล่อยเรือไหลไปเลยนะครับ เอ้ย เห็นแต่เพื่อนใช้พี่น้องเรือบันไดอ่ะ เราก็ลองครับ โอ้ เหมือนเขาทำเลยนะ นั่งบ่คัก เดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องมีตัวบ่เผื่อฟุกเนาะ จากตัวหนึ่ง นั่งดูจาก สามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งพี่น้องจัดไป เรือเรา บ่มีสมอพี่น้อง ลอยมาเลย <laughs> ยังบ่เห็นปลาเลย มีเรือไม่มีปลา ยางกระขาดเส้นหนึ่งก็ไหลครับ ขึ้นนั่นจากตัวเนาะพี่น้อง โหได้ยิงเลยเนี่ย ถือว่าผ่านนะครับนะเอาไปลงได้ครับ คิดกันลวกๆมั่วๆก็ ใช้ได้อยู่พี่น้อง คัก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  สำคัญคือบ่มีปลานี่แหละ พายเรือกลับพี่น้อง ลมเกิน <laughs> มีปลา ขี่ไป หาว่านแหก็ได้เด้อพี่น้อง